ฝีพายประเทศไทย
ผู้ใด
มาพายได้แชมป์ปีหนึ่งแน่อยู่หนองคายเนี่ย เจ้าแม่คำหยาด เฮือโบราณเนี่ย รุ่นตะกี้ที่เขารับประกัน รุ่นนั้น เทพนรสิงห์ดังๆ ตะกี้นะ จ้างมาพายลำเนี่ยได้ที่หนึ่งละประเภทโบราณ
แข่งโบราณนี่บ่
เออ แข่งโบราณ
เป็นประเภทโบราณ จักฝีพายครับ
เทพนรสิงห์ดังๆ อะ ก็ไม่เกิน 45 แบบนี้ล่ะ
ประมาณ พ.ศ.
โอ้ แต่ว่าคือสิดุนแล้วว่าประมาณ พ.ศ. ใดแต่จำบ่ได้
จำบ่ได้เนาะ
ได้ที่หนึ่งละคำหยาดอะ
นี่แหละครับ เรือเจ้าเมืองหนองคายครับ ช่างคนแรกครับ จากอำเภอท่าบ่อนะครับ เป็นคนขุดคนแรกนะครับ นี่ช่างจากอำเภอท่าบ่อ หลังจากนั้นก็ได้นำมาที่จังหวัดหนองคายนะครับ ขุดเมื่อปี พ.ศ. นะครับ 2370 นะครับ ขุดโดยช่างอำเภอท่าบ่อนะครับ ใช้ในสมัยรัชกาลที่ 5 ครับ 2418 นะครับ ในนามเจ้าแม่คำหยาด เรือของเจ้าเมืองหนองคายลำนี้นะครับ ยังอยู่ให้ลูกให้หลานได้ชม นี่ โอ้ย งามหลายแม่เอ้ย